และเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่าย และด้วยเหตุเท่าไรหนอ บุคคลแม้เป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายแต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่ อืม ต้องถามให้ยิ่งขึ้นไป นะเราก็จะได้ข้อธรรมที่ปราณีตขึ้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้ามาข้าข้าพเจ้ามาแม้แต่ที่ไกลก็เพื่อจะทราบเนื้อความแห่งภาษิตนั้น ในสำนักท่านพระสารีบุตร ดีละหนอขอเนื้อความแห่งภาษิตนั้นจงแจ่มแจ้งกับท่านพระสารีบุตรเถิด ก็คือขอให้พระสารีบุตรนะ เป็นคนกล่าวเรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ดูก่อนข้าบดีก็อย่างไรเล่าบุค